ฟาดนิ่มๆ พิมเคลียร์ชัด ปมคอนเทนต์ชิบูย่า พร้อมถามกลับสายปั่น งานเข้าแบบงงๆเฉยเลยแม่ พิมพิมประภา รีบแจ้งด่วน หลังเจอสื่อตั้งคำถาม คอนเทนต์เดินสับที่แยกชิบูย่า อยู่ดีๆก็มีดราม่ามาเสิร์ฟถึงที่สำหรับนางเอกหน้าหวาน พิมพิมประภา ที่ล่าสุดนะคะ บินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ขอทำคอนเทนต์เก๋ๆ เดินข้ามแยกชิบูย่าตามสไตล์ตัวมัม ซึ่งบอกเลยล่ะค่ะว่าภาพออกมาสวยจึ้งมาก แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะดันมีสื่อบางเจ้า เอาไปเขียนข่าวเชิงตั้งคำถามประมาณว่าทำแบบนี้สมควรไหม แถมยังโยงไปถึงเคสอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆ ที่เคยมีดราม่าทำคอนเทนต์ขวางทางจราจรมาก่อนหน้านี้ซะงั้น งานนี้นะคะชีพิมพ์ก็ไม่ปล่อยผ่านจ้า คอมเมนต์ชี้แจงใต้โพสต์ทันทีแบบเคลียร์ชัดทุกประเด็น โดยสรุปใจความสำคัญได้ว่า มันคือเทรนด์โลกค่ะ ถ้าเดินแบบนี้คือ viral trend ที่เขาทำกันทั่วโลก เป็นจุดเช็คอินปกติ ขนาดคนญี่ปุ่นเจ้าถิ่น เขายังเล่นเทรนด์นี้กันเลย ก่อนถ่ายเช็คข้อมูลมาดีมาก ดูความเหมาะสมและคำนึงถึงภาพลักษณ์ของคนไทยตลอด ไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ พิมพ์นั่งอ่านคอมเมนต์ตลอด ไม่เห็นมีใครดราม่าหรือด่าเลย มีแต่คนชม พอมาอ่านข่าวนี้เลยงงว่าสรุปใครเป็นคนเริ่มดราม่ากันแน่ ทิ้งท้ายแบบเจ็บๆคันๆ ว่าพอเห็นข่าวนี้ ยิ่งทำให้ตั้งคำถามกับสื่อเจ้านั้นจริงๆ ว่าต้องการจะสื่ออะไร แรงมากแม่ แต่จริงค่ะ ซึ่งพิมพ์เองนะคะก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่แยกแยะได้ และเข้ามาคอมเมนต์ปกป้อง เรียกว่าจบดราม่าแบบม้วนเดียวจบสวยๆเชิดๆจ้า